มาทำความรู้จักอีกหนึ่งชนิดนะครับ ลูกไม้ป่าก้านดำนะครับ โอ้ต้นนี้สวยมากเห็นไหม ลักษณะใบก็จะเป็นอย่างนี้ สี เข้ม และตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาล ยาวมานี่เลยนะครับ สีเขียวเป็นสีเขียวเข้ม คล้ำๆ ก้านใบก็จะ สีดำเลยนะครับสีลูกไม้ป่าก้านดำ กระถางนี้ก็ ราคา เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ถามราคาเจ้าของด้วย แต่สวยนะครับต้นนี้สวย แตกพุ่มสวยเลย ลูกไม้ป่าก้านดำ คนนี้เขาปลูกได้สวยมากเลยครับ ใครสนใจก็ไปซื้อหามาได้นะครับ ราคาน่าจะไม่แพง นะครับ ครับผม โอเคครับ ไอ้ลูกไม้ป่าก้านดำนี่เขาซื้อขายกันราคาเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มันไม่ใช่แพงเท่าไหร่ลูกไม้ป่า
ถ้าเป็น
เป็นกอใหญ่ๆแบบนี้ก็จะมีราคา แต่ลูกมันต้นมันก็เห็นเขาซื้อกัน100-200นี่แหละ
ถ้าเป็นลูกมันใช่ไหม100-200ถ้าเป็นกระถางใหญ่ไปนี้ก็น่าจะ400-500นะ
ประมาณนั้น
ราคาน่าจะประมาณนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ป่า
วันนั้นกูขายไปต้นหนึ่ง เล็กกว่านี้นิดนึง
มันหาไม่ยาก ครับ
เออเพราะว่ากูมีอยู่สองกระถางกอใหญ่นี่กูขายไปแล้วกอหนึ่งเปลี่ยนใส่เป็นกระถาง ไม้ป่าก้านดำเหรอ
และอีกชนิดหนึ่งคือชมพูอันดามันนะครับ มันจะคล้ายกับลูกไม้ป่านะ แต่ว่า
เดี๋ยวปูแยกให้เลยก็ได้เดี๋ยว
มันจะไม่มีลาย
ให้มันติด
มันจะเป็น เห็นไหม
แยกมาเลยก็ได้เดี๋ยวพี่เอาไปปลูกเองแยกไปเลย 100
ก้านก็ดำเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นชมพูอันดามัน ถ้าใบเล็กเขา
เอาแยกมาเลยเอามา100
จะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวพี่เอาไปปลูกเอง
ใบเล็ก ถ้าใบเล็กเขา นี่เป็นชมพูอันดามัน ราคาก็หลักร้อยต้นๆ ไม่แพง ใบมันวาวอย่างเงี้ย
ให้แม่ไปแล้ว
เป็นรูป
ให้ใคร
ปลายใบก็แหลมๆ
พี่ไม่ค่อยมั่วกับแก
นะครับนี่ครับ
อันนี้ไม่เอาซื้อ
มันจะไม่มีลายนะครับ แล้วก็สี
เพื่อนเขาเลี้ยง
แต่ถ้าลูกไม้ป่าก็จะเป็นขาวๆขาวๆตรงนี้ ด้วย แต่ชมพูอันดามันจะไม่มี
ซื้อก็เอาตังค์เลย
ครับมันจะคล้ายกันมาก
อย่าไม่เอาตังค์
คล้ายกันมาก แต่เป็นคนละชนิดกัน ชมพูอันดามัน นะครับ